ยินดีต้อนรับสู่MotorMindช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกของยนตรกรรมที่ผสานความหลงใหล และสมรรถนะเข้าด้วยกันหากคุณคือคนที่รักรถยนต์ ชื่นชอบพลังความล้ำสมัย และดีไซน์เหนือระดับที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสาร จากวงการรถยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งทศวรรษนั่นคือ Toyota Hilux Travo ปี 2026 ใหม่ หมดจดรถกระบะที่ไม่ได้มาแค่เพื่อสานต่อความสำเร็จของ Hilux แต่จะพลิกนิยามของคำว่า กระบะแห่งอนาคต อย่างแท้จริง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Toyota Hilux เป็นชื่อที่หมายถึงความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความพร้อมลุยในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางภูเขาโคลน หรือเมืองใหญ่ Hilux คือสัญลักษณ์ของความไว้ใจ และความอึดที่ไม่มีวันตาย แต่ในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่พลังงานสะอาดเทคโนโลยีอัจฉริยะ และการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมโตโยต้าจึงตัดสินใจยก ระดับตำนานนี้ให้ก้าวเข้าสู่อนาคต และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ Hilux Travo 2026 กระบะลูกผสมพลังไฮบริดที่รวมเอาความแรงความหรูและความประหยัดเข้าไว้ในหนึ่งเดียว เพียงแค่เห็นครั้งแรก Hilux Travo ก็สร้างความประทับใจได้ทันทีด้วยดีไซน์ใหม่ หมดจดที่ดูแข็งแกร่ง ล้ำยุค และเต็มไปด้วยพลังด้านหน้ามา พร้อมกระจังขนาดใหญ่ที่ผสานเข้ากับไฟเลดแบบแถบยาว ให้ลุคดุดัน และทรงพลังไฟหน้าเลดดีไซน์คมกริบต่อเนื่องไปยังซุ้มล้อสร้างเส้นสายที่ดูแอโรไดนามิกอย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าและกันชนถูกออกแบบ ให้มีมิติเพิ่มความรู้สึกหนักแน่นทุกมุมมองทุกเส้นสายทุกองค์ประกอบล้วนสะท้อนความมั่นใจของกระบะระดับโลกจากโตโยต้า มองด้านข้างจะยิ่งเห็นถึงความแข็งแกร่งของเส้นสายที่ชัดเจนซุ้มล้อขนาดใหญ่ รับกับล้ออัลลอย 18 หรือ 20 นิ้วที่มาพร้อมยางออลเทอเรนเสริมความพร้อมลุยเส้นคาดตัวถังดูสปอร์ตและทรงพลังขณะที่ใต้ท้องรถสูงโปร่งให้ความมั่นใจในทุกเส้นทางด้านท้ายออกแบบใหม่หมดจดเช่นกันไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวกว้างเพิ่มความหรูหรา พร้อมสลักชื่อ Travo ขนาดใหญ่ตรงกลางฝากระบะระบบเปิดปิดฝากระบะเป็นแบบไฟฟ้า และยังมีบันไดข้างที่ใช้งานสะดวกสำหรับขนสัมภาระขนาดใหญ่เรียกได้ว่าทั้งสวย และใช้งานได้จริง ใต้ความสวยงามนี้คือขุมพลังใหม่ ที่โตโยต้าภูมิใจนำเสนอ Hilux Travo ปี 2026 ถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA-F รุ่นล่าสุด ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ Land Cruiser 300 และ Tundra รุ่นใหม่โครงสร้างนี้ช่วยให้ตัวถังแข็งแรงขึ้นน้ำหนักเบาลง และมีสมรรถนะดีขึ้น ทั้งในด้านการขับขี่ และความปลอดภัยระบบกันสะเทือนถูกออกแบบใหม่หมด ให้ความนุ่มนวลบนถนนทั่วไปและความแกร่งเมื่อออกลุยทางออฟโรดไม่ว่าคุณจะขับในเมืองบนทางฝุ่น หรือเส้นทางทุรกันดาร Hilux Travo พร้อมรับทุกความท้าทาย และหัวใจสำคัญของ Hilux Travo 2026 อยู่ที่เครื่องยนต์ใหม่ แบบไฮบริดเต็มรูปแบบใต้ ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์4สูบขนาด 2.4 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 326 แรงม้า และแรงบิดกว่า 630 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดรุ่นใหม่ ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหล และตอบสนองทันใจมอเตอร์ ไฟฟ้ามอบแรงบิดทันทีตั้งแต่เริ่มต้นเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ ในขณะเดียวกันยังช่วยประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยไอเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นพลังที่สมบูรณ์แบบระหว่างความแรงและความสะอาด แน่นอนว่า Hilux Travo ยังคงรักษาความเป็นกระบะสายลุยในตำนานระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใหม่ล่าสุด มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายทั้งโหมดทรายโคลนหิมะ และหินระบบ Diff Lock หลังแบบไฟฟ้าช่วยกระจายแรงบิดได้อย่างชาญฉลาดใน เปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารแล้ว คุณจะพบกับโลกใหม่ของความหรูและเทคโนโลยี ภายในของ Hilux Travo ถูกออกแบบให้หรูหราเทียบเท่า SUV ระดับพรีเมียมแผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบหรูเส้นสายแนวนอนให้ความรู้สึกกว้าง และมั่นคง ตรงกลางคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเชื่อมต่อออนไลน์ครบชุดมาตรวัดดิจิทัล ขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ด้วยกราฟิกสวยคม สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามต้องการระบบไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light วัสดุหุ้มหนังนุ่มพิเศษ และตกแอร์ตรงด้วยอลูมิเนียมเงาเพิ่มความพรีเมียมในทุกจุด เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อนทั้งด้านหน้า และหลังพื้นที่เบาะหลังขยายกว้างขึ้น นั่งสบายกว่าเดิมเหมาะสำหรับการเดินทางไกลมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งพอร์ตชาร์จ USB-C ที่สะดวกสบายรวมถึงแท่นชาร์จ โทรศัพท์ไร้สาย และช่องจ่ายไฟ 120 โวลต์สำหรับใช้งานภายนอกเช่น แคมปิ้งหรือไซต์งานเรียกได้ว่าเป็นห้องโดยสารที่ครบทั้งความสะดวกความหรูและความอเนกประสงค์ในเวลาเดียวกัน ในด้านความปลอดภัย Hilux Travo มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense 4.0 รุ่นล่าสุดครอบคลุมทุกระบบช่วยเหลือการขับขี่ ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยประคองเลนระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคันแบบ 360 องศา พร้อมภาพใต้ท้องรถระบบป้องกันการชนล่วงหน้า พร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบไฟสูง อัตโนมัติที่ฉลาดยิ่งขึ้นรวมถึงระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลากจูง เพื่อให้การขับขี่ปลอดภัย ในทุกสถานการณ์โตโยต้าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุดเสมอ และ Hilux Travo คือหลักฐานชัดเจนของคำมั่นนั้น สมรรถนะการลากจูงก็ไม่แพ้ใครด้วยโครงสร้างใหม่ และพลังจากระบบไฮบริด Hilux Travo สามารถลากพ่วงได้สูงสุดถึง 3.5 ตันอย่างมั่นใจมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมแรงบิดในช่วงต้นทำให้ลากของหนักหรือออกตัวบนทางชันได้อย่างนุ่มนวลระบบ Trailer Assist ยังช่วยให้การถอยพ่วงทำได้ง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้นแม้ผู้ขับจะไม่มีประสบการณ์มากนัก ส่วนกระบะท้ายก็มาพร้อมจุดยึดของหลากหลายตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟในกระบะและฝาปิดแบบ roll top ไฟฟ้าที่ดูสวย และปลอดภัยทุกการใช้งาน เมื่อพูดถึงการขับขี่ Hilux Travo จะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง ทันทีการตอบสนองของเครื่องยนต์ไฮบริดให้ความนุ่มนวลและเงียบสงบแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าให้การเร่งที่ทันใจเกียร์เปลี่ยนอย่างแนบเนียนการควบคุมพวงมาลัยเบาแต่มั่นคง และช่วงล่างดูดซับแรงสะเทือนได้ยอดเยี่ยมบนถนนทางไกล Travo ให้ความรู้สึกสงบและมั่นใจ ส่วนทางออฟโรดก็นิ่งและทรงตัวดีเป็นความสมดุลระหว่างความสบาย และความแข็งแกร่งที่หาได้ยากในรถกระบะทั่วไป โตโยต้ายังใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทุกขั้นตอนระบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับรุ่นดีเซลเดิมวัสดุภายในบางส่วนผลิตจากวัสดุรีไซเคิลแต่ยังคงความหรูหรา และทนทานในแบบโตโยต้าและในอนาคตอันใกล้ คาดว่าโตโยต้าจะเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid หรือแม้แต่รุ่นไฟฟ้าล้วนเพื่อสานต่อความยั่งยืนอย่างแท้จริง ในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Hilux Travo ก็ไม่แพ้ใครรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA เพื่อให้ระบบรถทันสมัยอยู่เสมอผู้ขับสามารถใช้แอปพลิเคชัน เชื่อมต่อรถตรวจสอบสถานะล็อก หรือปลดล็อกรถจากระยะไกลค้นหาตำแหน่ง และสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ระบบสั่งงานด้วยเสียงยังช่วยให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้สะดวก โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเรียกได้ว่าเป็นกระบะอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่อย่างแท้จริง โตโยต้าจะเปิดตัว Hilux Travo หลายเกรดให้เลือกตามความต้องการรุ่น เริ่มต้นเน้นความคุ้มค่ารุ่นกลางเพิ่มความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ส่วนรุ่นท็อป GR Sport จะมาในลุคสปอร์ตเต็มขั้น พร้อมช่วงล่างจูนพิเศษ และวัสดุตกแต่งเฉพาะตัวไม่ว่าคุณจะเลือกเกรดใด คุณจะได้สัมผัสกับคุณภาพความแข็งแกร่ง และความทนทานในแบบฉบับโตโยต้าอย่างแท้จริง แม้ราคายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นราว 1.6 ล้านบาท และรุ่นท็อปไฮบริด GR Sport จะอยู่ที่ราว 2.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี และสมรรถนะที่โตโยต้าใส่มาให้ครบทุกด้าน คู่แข่งโดยตรงของ Hilux Travo ได้แก่ Ford Ranger Hybrid Isuzu D-Max รุ่นใหม่ และ Mitsubishi Triton รุ่นถัดไปแต่ด้วยชื่อเสียง ด้านความทนทานเทคโนโลยีไฮบริดที่เหนือชั้น และภาพลักษณ์ระดับโลก Toyota Hilux Travo มีโอกาสครองตลาดกระบะระดับพรีเมียมได้อย่างไม่ยาก โดยเฉพาะในประเทศอย่างไทย ออสเตรเลีย และแอฟริกาใต้ที่ Hilux คือสัญลักษณ์แห่งความไว้ใจมานานหลายสิบปี สิ่งที่ทำให้ Hilux Travo โดดเด่นกว่าแค่สเปค หรือสมรรถนะคือแนวคิดเบื้องหลังการสร้างโตโยต้าไม่ได้แค่พัฒนารถกระบะรุ่นใหม่ แต่กำลังนิยามความหมายของกระบะยุคอนาคต Hilux Travo คือสะพานเชื่อมระหว่างอดีต และอนาคตมันยังคงความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของ Hilux แต่เสริม ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดและความล้ำในทุกมิติเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนทำงานนัก เดินทางและครอบครัวยุคใหม่ได้พร้อมกัน ลองจินตนาการดูว่าคุณขับ Hilux Travo ออกไปแคมป์สุดสัปดาห์บรรทุกอุปกรณ์เต็มกระบะสลับเป็นโหมดออฟโรดแล้ว ลุยขึ้นเขาไปโดยที่ยังรู้สึกถึงความเงียบ และแรงบิดมหาศาลจากระบบไฮบริด หรือขับในเมืองท่ามกลางการจราจรหนาแน่น ด้วยความนุ่มนวลเสียงเพลงจากระบบ JBL รอบทิศ พร้อมห้องโดยสารหรูเหมือน SUV ระดับบนทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ที่ Hilux Travo มอบให้ผสมผสานระหว่างสมรรถนะความสะดวก และความยั่งยืนอย่างลงตัว แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ก็ถูกปรับจูนใหม่ ให้เงียบขึ้น แต่ยังคงความรู้สึกทรงพลังเมื่อกดคันเร่งวิศวกรของโตโยต้าใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้ได้เสียงที่หรูและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน ในด้านความทนทานโตโยต้าได้ทดสอบ Hilux Travo อย่างเข้มงวด ในทุกสภาพภูมิประเทศ ตั้งแต่ทะเลทรายออสเตรเลียไปจนถึงถนนน้ำแข็งในยุโรปตอนเหนือเพื่อให้แน่ใจว่ามันยังคงสมชื่อ ในฐานะกระบะที่อึดที่สุดในโลกแม้แต่ระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ และการป้องกันใต้ท้องรถยังถูกออกแบบ ให้รองรับการใช้งานหนักอย่างยาวนาน ค่าบำรุงรักษาก็ถูกลงกว่าเดิม เพราะระบบไฮบริดของโตโยต้ามีความทนทานสูงแบตเตอรี่ถูกออกแบบ ให้อายุการใช้งานยาวนานตลอดอายุรถ และเครือข่าย ศูนย์บริการของโตโยต้าทั่วโลกก็พร้อมรองรับทุกความต้องการของเจ้าของรถทุกคน เมื่อมองภาพรวม Hilux Travo ปี 2026 คือก้าวสำคัญของโตโยต้าในการพากระบะเข้าสู่ยุคใหม่ มันไม่ใช่แค่รถแต่คือคำประกาศว่าโตโยต้าพร้อมจะพาโลกแห่งกระบะไปสู่อนาคตที่สะอาดฉลาดและหรูหรายิ่งกว่าเดิม ด้วยดีไซน์สุดล้ำพลังไฮบริด ประสิทธิภาพสูงห้องโดยสารระดับพรีเมียม และความน่าเชื่อถือที่ไม่มีใครเทียบ